สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ วันนี้ครับผมได้ของสุดเฟี้ยวมาจาก Banggood อีกแล้วครับ เป็นเสื้อครับ เสื้อเนี่ยนะ แน่นอนครับของจาก Banggood เป็นเสื้อธรรมดาไม่ได้อยู่แล้วครับ เพราะนี่คือเสื้อทำความร้อนในตัวครับ เรียกได้ว่าใส่ปุ๊บอบอุ่นปั๊บเลยครับ ว้าว มันจะเป็นยังไง เรามาดูกันเลยครับ
ห้าห้าห้า Infinity
ก่อนอื่นเลยคำถามแรกที่ผมต้องถามตัวเองถามเพื่อนๆถาม Banggood ว่ามันเหมาะกับประเทศไทยหรือเปล่าครับ เออประเทศไทยเป็นเมืองที่ร้อนมากๆเลยนะครับ แต่ว่าเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อทำความร้อนครับทำความอบอุ่นครับโอ้เออก็คือถ้าใช้ในปกติประจำวันข้างนอกอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่ครับ อาจจะเหมาะกับบางคนที่ว่าจะต้องทำงานอยู่ในที่เย็นๆอาจจะเป็นในห้างหรือว่าในสวนสนุกแบบว่าเมืองหิมะอะไรอย่างนี้นะครับไม่แน่มันก็อาจจะมีนะครับคือผมมองว่าเฮ้ยมันแปลกดีนะครับแบบว่าเราใส่แล้วมันร้อนที่ตัวเราเลยอ่ะในประเทศเราอ่ะการใช้งานอาจจะจำกัดก็จริงนะครับแต่ในต่างประเทศที่หนาวๆผมว่าทุกคนสามารถใส่ได้ใส่เดินข้างนอกได้เลยด้วยซ้ำนะครับเสียดายนะที่มันไม่มีเสื้อติดแอร์แบบว่าใส่ปุ๊บเย็นปั๊บอย่างเงี้ยไม่งั้นเหมาะกับเมืองไทยมากครับแต่ก็ไม่เป็นไรมีแบบร้อนอย่างนี้ก็โอเคครับเรามาดูกันดีกว่าครับว่าหน้าตามันเป็นยังไงใช้งานยังไงใช้แล้วได้ผลดีจริงๆหรือเปล่ามาทดลองดูกันเลยครับ มาครับตรงนี้มาดูกันสดๆร้อนๆยังไม่ได้แกะเลยนะครับเนี่ย ป๊าบดูสิ ว้าว ว้าวคือตรงเนี้ยมันก็มีไซส์ให้เลือกนะครับผมก็ดูหน้าอกดูความยาวดูอะไรเลือกไซส์มาเป็น เอ็กซ์ แอล นะครับซึ่งตัวใหญ่อยู่นะแต่ตัวมันต้องใหญ่หน่อยแหละเพราะว่ามันมีเทคโนโลยีอยู่ข้างในครับมาดูกันดีกว่าครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับดูสิ ว้าวดูวัสดุที่เขาผลิตครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โพลีเอสเตอร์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 มีอยู่อย่างเดียวเลยครับสี่อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์หมดเลย ข้างในมีอะไรมีแผ่นอะไรเนี่ยไหนดูที่มันทำอะไรได้บ้างไหนตรงไหนทำความร้อนอ่ะเอาจับเห็นเจออะไรเลย น่าจะเป็นบนนี้เหรอ อ๋อนี่นี่นี่ตรงนี้ครับมีความลับมันอยู่ตรงนี้ครับนี่เห็นไหม มีช่องสำหรับเสียบ ยู เอส บี ครับเดี๋ยวผมซูมไปดูใกล้ๆนี่ครับตรงนี้เขามีวิธีใช้บอกอยู่ครับนี่มีช่องเสียบ ยู เอส บี ครับเราเสียบ ยู เอส บี นี้เข้ากับ power bank ของเราครับแล้วมันก็จะมีบอกอยู่ครับถ้าเป็นสีแดงอุณหภูมิ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ องศาครับปิดไว้เฉยๆจะเป็น สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า ถ้าเป็นสีน้ำเงินครับก็จะเป็น ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า เฮ้ยแปลว่ามันทำให้เย็นได้ด้วยเหรอครับ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้าเนี่ยเฮ้ยน่าสนใจครับถ้าเกิดมันไม่ได้ทำได้แค่ร้อนจริงๆนี่ก็โอเคเลยนะครับเหมาะเลยอ่ะเพราะว่าถ้าอุณหภูมิ ยี่สิบห้า นี่ก็เท่ากับเราเปิดแอร์ใช่ไหมปกติเราเปิดแอร์ในห้องก็อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาไงใช่ไหมเฮ้ยเออเจ๋งเจ๋งนี่ตรงนี้ครับคือความลับของเขาครับอ่าแต่ทีนี้แล้วผมอยากรู้ว่ามันจะร้อนยังไงครับตรงไหนเป็นส่วนที่ทำความร้อนนะมันมีแผงข้างในไหม เฮ้ยเออนี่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 ใช่ นี่นี่นี่ตรงนี้ที่ผมจับดูมันจะมีสายครับนี่นี่สายโยงมานี่ผมลองตามสายนะไปถึงไหนสายโยงมา สายโยงมา ปึ๊บ ปึ๊บเอาหายไปแล้วอยู่แถวๆเนี้ยสายมันหายไปอยู่แถวๆเนี้ยซึ่งเหมือนกับว่ามันน่าจะต่อมาเพื่อเป็นแผงทำความร้อนอะไรสักอย่างหนึ่งแน่ๆเลยน่าจะหลบอยู่ข้างหลังเสื้อตรงนี้นะครับมันมองไม่เห็นนะครับผมก็ไม่กล้าที่จะไปชำแหละมันก่อนนะครับ ลองดูแล้วกันว่าวิดีโอหน้าอาจจะชำแหละก็ได้ครับแต่ใช่แหละมันเหมือนเป็นแผงผ้าอะไรสักอย่างนะมีสายไฟผ้าอยู่เนี่ยมองเห็นไหมครับเนี่ยสายไฟเนี่ยเห็นไหม อ่าเนี่ยโอเคแล้วก็มีอะไรไหมข้างๆปึ๊บอ่าไม่มีแล้วครับก็เป็นช่องใส่ของธรรมดาปกติอ่าโอเคนั้นก็มีแค่นี้ครับเราแค่เสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปตรงนี้แล้วก็กดปุ่มเปิดได้เลยครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาทดลองใช้กันดูนะครับมาตรงนี้เรามาอ่านวิธีใช้ที่เขาเขียนกันก่อนนิดหนึ่งนะครับจะได้ไม่พลาดครับตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับไม่ได้ซื้อมาปุ๊บใช้มั่วๆเลยครับเราต้องอ่านวิธีใช้ครับเราจะได้ใช้ได้อย่างถูกต้องและยืดอายุการใช้งานของสิ่งของต่างๆนานาได้นะครับมาอันดับแรกครับเอาออกมาเอามาชาร์จสองกดตัวเปิดค้างไว้ประมาณสองวินาทีครับเพื่อเริ่มครับข้อสามครับหลังจากกดค้างสองวินาทีถ้าไฟเป็นสีแดงก็คือมันจะร้อนก็คือเหมือนตามรูปนี้นะครับข้อที่สี่กดอีกครั้งครับไฟจะเปลี่ยนเป็นสี ash lamp ash lamp คืออะไรคืออันกลางนี่มั้งก็จะอยู่ที่ระดับกลางครับอุณหภูมิระดับกลางครับและข้อที่ห้ากดอีกครั้งหนึ่งครับก็จะกลายเป็นสีเหลืองครับก็จะอยู่ที่ระดับต่ำแบบนี้ครับคือคือรูปมันเป็นสีฟ้านะแต่เขาเขียนมาว่าเป็นสีเหลืองนะครับ the day yellow light อย่างนี้นะครับอืมก็มันเหมือนกันแล้วก็ครั้งที่หกครับกดค้างอีกสองวินาทีก็คือปิดครับอ๋อ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมการใช้งานไม่ยากครับเหมือนแบบกดเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนโหมดไปเรื่อยๆประมาณนั้นนั่นแหละครับแล้วก็จะมีวิธีการซักด้วยครับเขาบอกว่าเราสามารถถอดได้ครับถอดได้ตัวชาร์จตรงนี้เพื่อเอาไปซักได้ครับเฮ้ยซักลงเครื่องได้ด้วยอ่ะเฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยไม่กล้าซักอะครับดูมันไม่น่าจะแบบปลอดภัยเลยอะมันถอดได้เหรอครับไม่แน่ใจนะครับเห็นว่าซักแบบซักตากได้ปกติเลยอะเฮ้ยเป็นไม่ได้เหรอครับการใช้งานเป็นประมาณนี้ครับขั้นต่อไปเรามาทดลองใช้กันดูเลยครับอ่านะ ลองดู ปึ๊บลองเสียบกับ power bank เลย นี่ครับติดแล้วครับปึ๊บปึ๊บเอามันสลับสีหมดเลยอ่ะ อ่าโอเคติดแล้วครับนี่อันนี้เป็นสีแดงแล้วคือมันน่าจะเริ่มทำความร้อนแล้วนะครับต้องรอสักพักหนึ่งนะผมก็ไม่แน่ใจว่ามันต้องใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับแต่ตรงนี้แล้วกันนี่อ่ะนี่เพื่อความชัดเจนนะครับตอนนี้แอร์ผมเปิดที่ยี่สิบห้าอยู่นะครับผมจะปรับแบบให้หนาวขั้นสุดเลยจะได้ดูว่าใช้นี้ได้ผลหรือเปล่านะครับเอาสักเท่าไหร่ดี แอร์อยู่ข้างหลังครับอ่านี่นี่นะผมเปิดแอร์ไว้ที่สิบหกเลยนะครับจัดหนักจัดเต็มเลยนะเดี๋ยวลองดูกันว่าใส่เสื้อนี้แล้วมันจะอุ่นหรือเปล่านะครับอ๋อแล้วก็มีช่องตรงนี้ครับแน่นอนเก็บ ยู เอส บี เข้าไปได้เลยครับเราสามารถพกไว้ติดตัวได้เลยครับสุดยอดครับนี่เป็นไง อ่า perfect อ่ะโอเคงั้นไปเดี๋ยวรอให้แอร์เย็นแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมทดลองใส่เรามาดูกันครับว่ามันจะอุ่นจริงหรือเปล่า
Much, much, much later.
โอเคมาครับตอนนี้ผมทิ้งไว้ห้องเย็นประมาณสิบห้านาทีนะครับก็ถือว่าหนาวหนาวกว่าปกติครับปกตินอนห้องแอร์ก็แค่ยี่สิบห้าครับเมื่อกี้ปรับสิบหกครับคืออุณหภูมิมันอาจจะยังไม่สิบหกองศาขนาดนั้นครับแต่ก็เย็นประมาณยี่สิบได้ครับและตอนนี้ครับเสื้อเราก็อุ่นมาพักใหญ่ๆแล้วผมเปิดเฮ้ยเฮ้ยร้อนเนี่ยครับตรงที่ผมจับด้านบนเนี่ยครับร้อนครับด้านล่างตรงนี้ไม่ร้อนครับตรงด้านบนที่เป็นที่เป็นผ้าขนๆตรงเนี้ยร้อนครับเฮ้ยแจ๋วครับเฮ้ยลองใส่ดูดีกว่าครับว่ามันจะเป็นยังไงครับ ปึ๊บป้าเหอของใหม่ครับป้ายเป้ยก็ไม่แกะเฮ้ย โอ้โห ได้เลยครับอย่างที่มันเป็นเลยครับคือว่ามันร้อนตรงส่วนด้านโอ้ยเฮ้ยขนลุกขนลุกเฮ้ยมันรู้สึกแปลกๆครับคืออากาศข้างนอกมันหนาวปุ๊บแล้วพอเราใส่อุ่นๆแล้วมันรู้สึกคล้ายๆว่าเรากระโดดลงอ่างน้ำอุ่นในอากาศหนาวๆกันเลยอะมันแปลกๆอะเดี๋ยวเดี๋ยวลองใส่ให้ดีๆก่อนนะครับ ว้าวเหมาะกับแบบว่าไปเดินเมืองหนาวอะไรอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยโอ้โห เอ้ยในกระเป๋าอุ่นมากเลยอะเขาน่าจะทำความอุ่นให้เราใส่มืออย่างเงี้ยนึกออกไหมเวลาคนไปเที่ยวเขาชอบแบบเดินหนาวเอามือใส่อย่างเงี้ยครับนี่ในกระเป๋าอุ่นมากครับอ๋อเรียกได้ว่ามันอุ่นตรงตรงตัวตรงนี้ครับตรงตัวตรงนี้ตรงข้างหลังด้านบนครับด้านล่างนี้ไม่อุ่นครับมันมีตรงตัวด้านบนครับแล้วก็ในกระเป๋านี้อุ่นครับเฮ้ย อุ้ยผมว่าถ้าอยู่ที่หนาวนี่เหมาะมากครับแบบ perfect เลยเฮ้ยใน hood ก็อบอุ่นครับเฮ้ยเจ๋งอะเหมือนว่าตรงทุกส่วนที่มันเป็นผ้าที่มันขนๆแบบนั้นน่ะจะอุ่นทั้งหมดเลยครับนี่ที่ผมทำงานที่หนาวๆเช่นว่าในห้างที่มันแบบเปิดแอร์แรงๆหรือว่าสวนสนุกน่าจะเหมาะมากครับใช้ดีมากเลยอะโหนี่ทำไปเล่นไปคือเอาแค่อากาศเย็นๆนะใส่มาสักพักหนึ่งเริ่มเริ่มร้อนเริ่มเหมือนจะเหงื่อออกข้างในเหมือนแบบตัวเปียกๆอะนึกออกใช่ไหมถามว่าร้อนไหมร้อนจริงครับแล้วไม่ได้ร้อนแบบว่าทรมานด้วยนะครับร้อนแบบให้เขาอบอุ่นจริงๆอะไม่ใช่ว่าร้อนเหมือนเอามือไปอังน้ำเดือดๆอะไรอย่างนั้นเลยนะครับร้อนแบบเอ้ยเหมือนร้อนแบบธรรมชาติอะโอ้ยโคตรดีอะครับดีมากครับเหมาะมากครับกับคนที่อยู่ในที่หนาวๆครับแต่ณตอนนี้ไม่ใช่ครับผมชักร้อนแล้วครับโอ้ โห ร้อนร้อนร้อนเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวจะว่าผมโม้ว่าผมร้อนไม่ร้อนจริงๆยังไงนี่มาดูมาดูมาดูอ่าขออนุญาตนะครับเดี๋ยวผมให้ดูข้างในเสื้อดู ดูเห็นไหมครับเหงื่อดูดิ ดูเห็นไหม นี่เหงื่อท่วมเลยครับเห็นไหม จริงๆครับคือผมใส่มาพักหนึ่งแล้วแบบเหงื่อออกข้างในตัวหมดเลยอ่ะโหโหดมากครับถ้าเกิดผมปรับหน่อยอ่ะแบบเป็น สีฟ้านี่นะอ่าถ้าปรับเป็นสีฟ้านี่มันจะเย็นไหมเออเดี๋ยวลองดูซิน่าต้องสักพักหนึ่งสักประมาณห้านาทีน่าจะเห็นผลนะเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ
Five minutes later.
อ่ะอีกห้านาทีผ่านไปครับตรงนี้เป็นเป็นสีฟ้าอยู่นะครับนี่อ่าก็คือถามว่าเย็นไหมมันก็ไม่ได้เย็นขนาดเหมือนแอร์อย่างนั้นนะครับเหมือนเราใส่เสื้อกันหนาวธรรมดาเฉยๆแค่นั้นครับซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าจะใช้ตรงนี้เปิดเพื่ออะไรนะครับผมถ้ามีความรู้สึกไม่แตกต่างกันเลยครับกับการเปิดตรงนี้กับไม่เปิดหรือไม่แน่ใจเพราะว่าอากาศมันหนาวหรือเปล่าผมเปิดสิบหกองศาไงอากาศอาจจะประมาณยี่สิบองศาอย่างเงี้ยไอ้ตัวสีฟ้านี้เขาบอกว่าทำได้ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า นะครับก็อาจจะแบบไม่ได้อุ่นมากเท่าเมื่อกี้ครับผมว่าหลักๆแล้วอ่ะมันอยู่ที่สภาพอากาศภายนอกครับในการใช้เสื้อตัวนี้นึกออกไหมถ้าเกิดเราอยู่ในอุณหภูมิแบบลบสององศาอย่างเงี้ยเห็นไหมเราใช้แค่สีฟ้านี้ก็โอเคแล้วครับไม่ต้องถึงกับแดงครับถึงกับแดงก็อาจจะแบบหนักเกินไปอะไรอย่างเงี้ยแบบปรับมากเกินอะไรเงี้ยอาจจะค่อยๆฟ้าค่อยไล่ขึ้นมาอะไรอย่างงี้ครับแต่ณที่อยู่บ้านเราเนี่ยถ้าไม่เปิดแอร์ก็สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบก็มีอย่างนี้นะครับซึ่งนี้ผมเปิดแล้วก็ประมาณยี่สิบครับแต่อันนี้เขาทำได้ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้าก็เรียกได้ว่ามันอาจจะยังร้อนนิดนึงครับแล้วมันร้อนเพราะว่าไอ้ตัวเนี่ยครับเสื้อข้างนอกนี่มันก็ค่อนข้างหนานะครับเนี่ยมันก็เลยอาจจะร้อนนิดนึงครับเพราะตรงส่วนที่แผ่นทำความเย็นหรือความร้อนเนี่ยมันอยู่ด้านในตรงนี้ครับด้านแขนนี้ไม่มีนะครับตรงแขนนี้ไม่ใช่ตรงแขนนี้เป็นอีกผ้าหนึ่งครับเป็นผ้าร่มอย่างนี้ครับไม่ได้ทำครับทำทำแค่ส่วนตรงตัวตรงนี้กับที่หมวกเท่านั้นนะครับโอเคก็เป็นประมาณนี้ครับถามว่าใช้ได้ผลไหมได้ผลจริงๆครับยิ่งเปิดสีแดงเมื่อกี้ร้อนแบบ ร้อนเหงื่อออกเลยอะ โอเคสุดยอดเยี่ยมมากครับถ้าเพื่อนอยากได้เสื้อตัวนี้บ้างก็ซื้อได้ที่ Banggood เลยครับราคาเดี๋ยวผมดูก่อนนะอ่า นี่ครับราคาประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับก็ไม่ได้ถูกขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้แพงเกินไปครับเทียบกับเทคโนโลยีที่ได้รับผมว่าโอเคนะครับบางทีถ้าเราซื้อเสื้อ jacket ข้างนอกตามห้างนะครับถ้ามียี่ห้อหน่อยบางทียังสี่ห้าพันเลยนะครับแต่อันเนี้ยพันแปดแล้วได้เทคโนโลยีแบบนี้แหละครับโอ้โหแจ๋วมากครับมันแน่นอนอยู่แล้วครับของจาก Banggood ครับแปลกดีและไม่แพงครับก็แต่นะครับผมก็มาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักไว้นะครับหวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้เพื่อนๆไปเลือกใช้เสื้อได้นะครับเผื่อใครต้องทำงานอยู่ที่หนาวๆหรือต้องไปต่างประเทศครับตัวนี้แนะนำเลยครับตัวเราจะไม่เย็นครับจะอบอุ่นสบายครับไปเที่ยวไปทำอะไรก็ได้ร่าเริงเต็มที่เลยครับวู้แต่ตอนนี้ผมชักร้อนและขนาดนี้เปิดแอร์แค่สิบหกนะโอ้ยไม่ไหวเลยนะครับเนี่ยอ่ะโอเคถ้าอยากได้ก็ซื้อได้กดที่ลิงก์ใต้วิดีโอของผมเลยนะครับแต่ของจาก Banggood เดี๋ยวนี้ง่ายได้ครับเหมือนซื้อจากเมืองไทยเลยครับไม่กี่วันก็ส่งถึงบ้านเลยครับค่าส่งก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิดด้วยนะจ๊ะจัดไปเลยถ้าใครอยากได้นะครับเสื้อทำความร้อนอัตโนมัติโอ้โหเหงื่อท่วมแล้วผม โอเครอติดตามกันครับว่าครั้งหน้าผมจะหาของสุดเจ๋งอะไรมารีวิวอีกนะครับหรือว่าถ้าเกิด Banggood ส่งของอะไรมาอีกเดี๋ยวจะจัดมาให้ดูอย่างนี้แน่นอนครับ เดี๋ยวนี่ทำไปเล่นไป ใส่เสื้อไปร้อนแล้วก็พูดแล้วรู้สึกรู้สึกหอบหอบกันไม่รู้โอเคต้องรีบถอดแล้วครับนั่นแหละครับช่วงเดียวผมลงวิดีโอทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์เลยนะครับเจอกันแน่ตลอดไม่เว้นวันหยุดนะครับไวรัสโควิด สิบเก้า มาก็ไม่กลัวครับยังทำวิดีโอลงให้เพื่อนๆดูไปได้ตลอดเวลาเลยครับอยู่บ้านว่างๆก็มาดูช่องผมได้นะครับลงในช่องแค่เกมผมนะครับป้าป๋าแคสเกมครับลงวิดีโอทุกวันนะครับช่องนั้นเผื่อเพื่อนๆอยากได้ยินเสียงผมทุกวันช่องนั้นคือคำตอบครับมีเกมใหม่ๆมาลงตลอดเลย <laughs> สำหรับสายเกมโดยเฉพาะเลยนะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับอ๋อโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวร้อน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 เกินโอ้ย